ชาวเน็ตครับสวัสดีครับชาว YouTube ครับชื่ออะไรครับรายงานตัวไป บอกไปเลยว่าลางานเข้ามาอะไรก็ว่าไป
เอา ลาคารเข้ามาตัดผม
ร้านช่างอ้อนบาร์เบอร์
ร้านช่างอ้อนบาร์เบอร์
ที่จังหวัดนครราชสีมา
ที่จังหวัดนครราชสีมา
อำเภอพิมาย
อำเภอพิมาย
สำหรับผมนั้นผมก็จะไปทำงานเหมือนเดิมอะไรก็ว่าไป
เดี๋ยวผมตัดผมก็ลางานอยู่5 วัน
ครับผม
4 วัน เกือบ5 วันติดวันอาทิตย์ด้วยวันหนึ่ง
ครับอันนี้ผมจะใช้เบอร์2เป็นตัวตัดนะครับเอาคุยไปแกคุยไป ไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็จะกลับไปทำงานวันที่1
ครับผม มาจากเกาะอะไรนะ
กันยา มาจากเกาะล้าน
เกาะล้านนี่ทางนู้นเขาทำมาหากินเหมือนบ้านเราไหม
ทำงาน
เกี่ยวกับ
ประม
ประมงเนาะครับเนาะ
งแล้วก็รีสอร์ท
รีสอร์ทอาหารทะเลอย่างนี้เยอะ
อาหารทะเลสดๆหน้าบ้านโกมะขาม
ครับผม ครับ
เชิญไปชิมนะครับ
ครับ ตอนนี้มาตัดผมกับช่างอ้อนนี่เอารองทรงต่ำเนาะครับเนาะ
ลองทรงต่ำหน่อย
ครับนี่ดูวิธีตัดของช่างอ้อนเอาเบอร์2สวม แล้วก็ลากเบอร์2นี่ลงอย่างนี้นะครับนี่ดูวิธีผมยังไม่ตัดจะเป็นอย่างนี้ดูด้านหลังนะครับเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังเนี่ยผมยังไม่ตัด เอาเบอร์2สวนลงมันก็จะเป็นรองทรงต่ำแบบสวยๆ ช่างอ้อนพอรู้พอเข้าใจ แค่บอกวิธีการตัดว่าเอารองทรงต่ำก็ รู้เลยนี่ผมด้านซ้ายด้านขวาที่เขายังไม่ตัดนะ อันนี้เป็นด้านซ้าย เอาเบอร์2สวนลง ครับเนี่ย ผมก็ฝากชาวเน็ตชาว YouTube คุณวันชัยประมูลศรี ให้ช่วยดูเกี่ยวกับการจัดภาพให้เข้า ดีไม่ดีตรงไหนก็ตัดออก ครับ สำหรับช่างอ้อนนี้มีหน้าที่ถ่ายทำแล้วก็ส่งภาพไปให้คุณวันชัยประมูลศรีครับ นี่แหละครับคือ วิถีชีวิตช่างบ้านนอก ให้ดูชัดๆเลยนะครับตรงหน้าพอดีปึ๊บนั่น ดูวิธีตัดเสร็จแล้วเราก็เอาเบอร์ เอาหวีสร้างเอาหวีอีโต้เนี่ยมาสวนขึ้นอย่างนี้ให้เป็นรองทรงนะครับดูนะครับ โดยใช้เบอร์2เหมือนเดิม ครับสวนขึ้นอย่างนี้ แล้วมันก็จะเป็นรองทรงต่ำพอดีเลยครับ มันเป็นวิธีตัดง่ายๆเป็นเทคนิคของช่างอ้อน แต่ก็บอกแผ่ให้วิชาคนอื่นด้วย ถ้าเขาอยากรู้ก็ให้เขา เรียนแบบลองทำดูโดยใช้เบอร์2เนี่ย ครับตัดง่ายมากปึ๊บเลยผมจะทำให้อย่างหล่อเลยคนนี้ ดูข้างหลังนะครับเนี่ย นี่ สวนขึ้นหลังจากเบอร์2สวนลงแล้วก็สวนขึ้นกึ่งกลางใบหู ปึ๊บ คือ อยู่ที่นู่นทำแต่อาหารทะเลกินเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับก็ ทำงานเกี่ยวกับสาธารณสุขครับแต่ขอลางานเขามา
เออ เออ ก็ลางานเข้ามาเนาะครับเนาะ
ครับมาดูพ่อแม่
เออมาดูพ่อแม่
ที่เก็บป่วยอยู่ที่บ้าน
ประมาณกี่วันจะกลับกะว่า
วันที่31เดินทางตอนเช้าครับ
โอ้ครับผม31เดือนกันยาเนี่ยเนาะ
ครับครับ
31สิงหากันยาวันที่1ก็กลับแล้ว
ครับ ครับก็กลับวันที่31สิงหา
ครับผม
ตอนเช้า
ครับ
6 โมง ก็กลับแล้วครับเดินทาง
ครับ
ไปสายเนี่ยสาย พิมาย
โดยใช้รถส่วนตัว
ครับผม ไปพิมายเซ็นพิมายตลาดใหม่
ตลาดใหม่แล้วก็ไปภูออก
ไปโผล่ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติแล้วก็ไป
เข้าโชคชัยเส้นโชคชัย
เข้าโชคชัย
แล้วก็เลี้ยวที่ วังน้ำเขียวไปวังน้ำเขียวขึ้น
ครับผม ครับผม
ไปกบินบุรี
ก็ไปทะลุออกเกาะล้านเลย
ไปที่ทางไปสัตหีบแล้วก็เลี้ยวเข้า
ครับ
ตรง ไอ้เขาไม้แก้ว
ครับผม
แล้วก็พุ่งขึ้น ตรงพัทยากลางแล้วเลี้ยวเข้าพัทยาใต้
ครับ ครับผม อันนี้
แล้วก็ไปแหลมมารีไฮ
ครับผม
นั่งเรือเข้าเกาะล้าน
ครับ ขึ้นแพไหม
ขึ้นเรือ
เออ
โดยสาร30 บาทถึงเกาะล้าน
โอ้ขับรถ
45 นาที
ครับผม
เชิญไปเที่ยวนะครับเกาะล้าน
นี่ไป
หาดทรายขาว
ถามหาคุณ
ผู้สาวขาว
ถามหาคุณอะไรนะถ้าไปถึง
ผู้สาวขาว
แกชื่ออะไรตอนนั้นอยู่ที่นั่นจะไปถามหาชื่อได้ยังไงว่าเบอร์โทรอะไรก็บอกไว้ก็ได้ สมมุติว่าคนบ้านดงไปจะถามว่าไงนะ
บอกชื่อ ชัดชัยแม่พิมาย
ครับผมครับครับครับ
คนบ้านดงใหญ่
ครับ
คนบ้านดงใหญ่ตัวจริง
นี่แหละครับ หมายเลขโทรบอกไหม ไม่ต้องเนาะ
ไม่หรอก
อ้าวครับขอบคุณครับสวัสดีครับ จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยดูนะครับท่านมาตัดนี่ช่างอ้อนนี่ตัดดีไหมครับ ให้คะแนนว่า กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ให้ 80-90% เลยครับ
80-90% ดูนะครับเนี่ยตัดผมเป็นรองทรงกลางรองทรงต่ำนี่แหละอันเดียวกันทรงนี้100 คนก็จะมีคนตัดประมาณ90 คน 80 คนนะครับทรงนี้ อ้าวครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ